ห้ามให้พนักงานเอาของที่เหลือ ใส่ถุงกลับบ้าน
ผู้จัดการคะ คือฟังฉันอธิบายก่อนได้ไหมคะ
มีเรื่องอะไรกัน
เดี๋ยว ในมือคุณถืออะไรไว้
เอ่อผู้จัดการคะคือ
ที่ร้านนี้มีกฎระเบียบ ห้ามให้พนักงานเอาของที่เหลือ ใส่ถุงกลับบ้าน ตอนคุณเข้ามาทำงาน คุณไม่ได้อ่านกฎระเบียบได้ไง
ผู้จัดการคะ คือฟังฉันอธิบายก่อนได้ไหมคะ
คำอธิบายอะไรเหรอ ผมไม่รู้จัก แต่สิ่งที่ผมรู้จักคือ คุณทำผิดกฎที่นี่ ต้องเสียค่าปรับพันห้า คุณจ่ายมาซะดีๆ
พันห้าแต่เงินเดือนฉันแค่สองพันกว่าบาทเองนะคะผู้จัดการ อีกอย่างฉันเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้แค่เดือนครึ่งเอง ไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นหรอกค่ะ
นั่นมันเป็นปัญหาของคุณ ไม่ใช่ปัญหาของผม ถ้าพรุ่งนี้คุณยังไม่เอาเงินมาจ่ายให้ผมแล้วก็ คุณก็ไม่ต้องมาทำงานที่นี่ ไล่คุณออก
มีเรื่องอะไรกัน
เออคือ พนักงานเสิร์ฟคนใหม่เนี่ย เขาเอาของที่เหลือจากลูกค้าห่อกลับบ้านทุกวันเลยครับ ผมเห็นมาหลายครั้งแล้วด้วยครั้งนี้อ่ะผมจับได้คาหนังคาเขาเลยครับ
ทำไมเธอถึงเอาอาหารที่เหลือของลูกค้าออกจากร้านล่ะ เพราะที่ร้านของเราก็มีกฎระเบียบอยู่นะ
เจ้านายคะ คือหนู เอาอาหารที่เหลือนั้นไปให้น้องสาวหนูกินค่ะ
ให้น้องสาว เธอให้น้องสาวเธอกินอาหารที่เหลือแบบนี้ได้ยังไง แล้วพ่อแม่เธอล่ะ
พ่อแม่ได้จากหนูกับน้องสาวไปตั้งนานแล้วค่ะ ตอนนี้ ก็เหลือแต่หนูกับน้องสาวแค่สองคน พวกเราต้องอดมื้อกินมื้อ กว่าจะผ่านช่วงเวลาพวกนั้นมาได้ ก็แทบตายเหมือนกันค่ะเจ้านาย เวลาที่หนูเห็นอาหารเหลือจากลูกค้า หนูก็นึกอดเสียดายมันไม่ได้ หนูก็เลยห่อกลับบ้าน เพราะว่าหนูนึกถึงช่วงเวลาที่หนูอดอยากกับน้องสาวแค่สองคน หนูก็เลย
ถ้าตามระเบียบแล้ว หากเอาอาหารที่เหลือของลูกค้าโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต เธอจะถูกปรับสองร้อย
สองร้อย แต่ ผู้จัดการเขา
งั้น ทุกๆเดือนของเธอ ฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้เธออีกสามพัน แล้วฉันจะบอกพ่อครัวให้เตรียมอาหารให้เธอห่อกลับบ้านทุกวัน
เจ้านายครับ นี่มัน
กฎก็คือกฎ มิตรภาพก็คือมิตรภาพ ไม่มีกฎเกณฑ์ในชีวิตในการทำงาน อย่างไรก็ตาม คนเราจะขาดมิตรภาพไม่ได้ ส่วนคุณ คุณทำได้ดีมาก ในการปฏิบัติกฎระเบียบของทางร้านอย่างเคร่งครัด ดังนั้น คุณสามารถไปที่ห้องการเงินตอนนี้ เพื่อที่ไปรับเงินเดือนของคุณได้เลย แล้วพรุ่งนี้คุณก็ไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก
เออ นี่มันอะไรกันครับเจ้านาย
กฎของร้านก็คือ ถ้าเอากลับบ้านจะถูกปรับสองร้อย แต่คุณกลับไปปรับพนักงานตั้ง พันห้าร้อย บาท คุณอย่าคิดนะ ว่าเวลาคุณทำอะไร คนอื่นจะไม่รู้ คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ
เออ เจ้านายครับ ฟังผมอธิบายก่อนได้ไหมครับ
คำอธิบายเหรอ ฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกัน การเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเป็นเรื่องที่แย่ และจะยิ่งแย่มากขึ้นไปอีก ถ้าเรารู้ว่ามันแย่ แต่เราก็ทำ